ลืมอะไรจ๊ะ
พี่แม่ แม่
สวัสดีหมาม่าก่อนเร็วๆสวัสดีสวยๆค่ะ
ไม่รู้ว่าไปแล้ว
อืมสวัสดีเจ๊พ่อด้วยนะ โอ้ยหมดกัดไอ้อันนี้กัดแล้วร้าน
เอ้า
เขาเรียกอะไรวะ
ไม่อยากให้มันกัดดิ
ปวกหรืออะไรกัด <laughs> รู้ไหมทิ่มหรือเปล่า
ไหนทิ่มมั้ง
<laughs>
ไม่ทิ่มตีนมัน
เจ็บเลยน้องกัดอะแค้วมันคมนะ เป็นแผลด้วย ใช่ค่ะ
อะไรอ่ะ
ปวกไงคะ
น้องอยากฆ่าให้หมดเลยอ่ะ
น้องอยากฆ่าให้หมด
ย่ำย่ำไปเลยอ่ะ
โอ้มันไม่ตายหรอก มันเยอะ
เยอะ
มันกินบ้านทั้งหลังพัง ปวกมันร้าย
ตกลง
ใช่
ทีนี้เราก็ไม่มีบ้านอยู่
ใช่ค่ะ โดนปวกกินแล้วจะอยู่ที่ไหนคะเนี่ยทำบ้านดินอยู่
ไม่ใช่ ไปนอนแปลงที่เสือนั่นไง
<laughs> นอนแปลงที่สวน นอนได้เหรอคะ
นอนได้
อืมอาจะไปแล้วเหรอคะ เจ็ดโมงสี่สิบกว่านาทีแล้ว
แล้วใส่หมวก
เป็นยังไงใส่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
มันคือใส่คลุมหน้าเนี่ย น้องขึ้นหน้าหรือขึ้นหลังวันนี้ขึ้นข้างหลังเหรอ นั่งดีนะ จับน้องด้วยนะ แล้วเอาหอบไปทำไมเสื้อไม่ใส่เหรอ มันไม่ใส่คลุมไปล่ะเสื้อ นั่งดีแล้ว
น้ำมัน อืม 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 อืม
หนักใครอ่ะ หนักน้องหรือหนักเจ๊ ฮะ หนักเจ๊ หนักน้องมากกว่ามั้ง
น้องยังไม่หนัก
โอ้น้องยังไม่หนักน้องไม่
ยังไงอ่ะ
ก็ ลงได้ลงได้ไม่สูง ถอดรองเท้าก่อนไหม
ไม่อะ
อืม ยืนตรงยืนตรงนั้นยืนขึ้นยืนขึ้น ยืนขึ้นสิคะ อืม bye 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 มามา bye bye ก่อน ยืนขึ้นแล้ว bye bye ดิ อืมสุดยอด อืม จอมจริงเด็กคนนี้